สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฝันก็จะมาตอบคำถามว่าอิฐบล็อกนาโนสามารถสร้างอาคารสูง สอง หรือ สาม ชั้นได้หรือไม่นะคะคำตอบก็คือได้นะคะ จริงๆแล้วด้วยคอนเซปต์ของเรานะอิฐบล็อกนาโนเนี่ยที่มันชื่อนาโน เราต้องการว่าสร้างหลังเล็กๆก็พอ พออยู่พอตัวเนาะอยู่ชั้นเดียวสร้างเองง่ายๆค่ะ แต่ด้วยความเก่งนะคะของวิศวกรรมบ้านเราค่ะ เมื่อเจ้าของบ้านอยากได้ก็จัดไปนะคะ เราก็จะสามารถสร้างบ้านนะคะที่เป็นสองชั้นได้นะคะ โดยดูตัวอย่างดังต่อไปนี้นะคะ อันนี้เป็นสองชั้นเนาะทำป้อมตำรวจนะคะ แล้วก็จะมีที่เขาค้อค่ะ อันนี้ก็จะทำน่ารักเลยแนวปราสาทนะคะ สูงสองชั้น แล้วก็มีที่ภาคใต้ค่ะ อันนี้เป็นบ้านสองชั้นสวยเลยนะคะ คือพอฉาบแล้วเราจะไม่เห็นว่ามันเป็นอิฐนาโนเนาะ นี่เราก็เลยทำภาพให้ดูว่าเฮ้ยก่อนที่มันจะเห็นเป็นสองชั้นเนี่ย ข้างในมันเป็นอิฐนาโนเรานี่แหละนะคะ ซึ่งหลักเกณฑ์ในการก่อสร้างอ่ะ มันก็ต้องให้วิศวกรเขาออกแบบให้เนาะ ตรงไหนเสริมเหล็กยังไง ซึ่งก็มีเปิดสอนนะคะ ที่ที่เราสุพรรณบุรีนาโนเฮาส์นี่ อันนี้สองชั้นค่ะ ตัววิศวกรคุมบ้านเองก็ประหยัดกว่าเสาคานล้านห้านะคะ แล้วที่เด็ดๆนี่เห็นไหมคะ สามชั้นค่ะ เป็นหอพักนักศึกษาที่กาญจนบุรีค่ะ แล้วก็บ้านหลังนกนะคะ อันนี้สี่ชั้นเลยนะคะ วิศวกรรมทำได้ค่ะ คำนวณได้หมดนะคะ สนใจติดต่อมาได้ค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด สาม ห้า แปด แปด เก้า ขอบคุณค่ะ